ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านขุมเหล็กเฮ้
กรมการพัฒนาชุมชนได้ส่งเสริมสนับสนุนและพัฒนาศักยภาพกองทุนชุมชน สู่การเป็นต้นแบบด้านบริหารจัดการหนี้ นับตั้งแต่ปี 2561 ถึงปี 2567 จำนวน 157 แห่ง ในปี 2568 ได้กำหนดให้จังหวัดแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินการคัดเลือกศูนย์ที่มีความพร้อม มีศักยภาพ คัดเลือกจังหวัดละ1แห่ง เข้าร่วมการเป็นศูนย์กองทุนชุมชน สู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ ในการนี้ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านขุมเหล็ก หมู่ที่ 2 ตำบลพลเมืองน้อย อำเภอหัวตะพาน จังหวัดอำนาจเจริญ จึงได้รับการคัดเลือกเป็นศูนย์การจัดการกองทุนชุมชนสู่การเป็นต้นแบบ ด้านจัดการบริหารจัดการหนี้ ประจำปี 2568 โดยมีการดำเนินงานและผลการขับเคลื่อนดังนี้ ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านขุมเหล็ก หมู่ที่ 2 ก่อตั้งขึ้นเป็น 2 ระยะ คือ ระยะเตรียมการก่อตั้ง สำนักงานพัฒนาชุมชนได้คัดเลือกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านขุมเหล็ก เป็นกลุ่มเป้าหมาย เพื่อจัดตั้งเป็นสถาบันการจัดการเงินชุมชน โดยได้รับการสนับสนุนจากธนาคารออมสินภาคที่จัดขึ้นที่จังหวัดยโสธร โดยมีคณะกรรมการกลุ่มเข้ารับการฝึกอบรมจำนวน 3 คน หลักสูตรการใช้คอมพิวเตอร์ การจัดทำงบดุลผ่านโปรแกรมสำเร็จรูป และได้รับการสนับสนุนคอมพิวเตอร์จำนวน 1 ชุด ในราคาขณะนั้น 25,000 บาท ระยะที่ 2 สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอหัวตะพาน ได้คัดเลือกกลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิตบ้านขุมเหล็ก เป็นเป้าหมายของการดำเนินงานสถาบันการจัดการเงินทุน เมื่อปี 2555 ซึ่งเป็นแห่งแรกและแห่งเดียวของอำเภอหัวตะพาน ทำพิธีเปิดการดำเนินงานเมื่อวันที่ 11 กันยายน 2555 โดยมีนายเนียมพรชัยเป็นประธานครั้งแรก และได้รับการสนับสนุนการฝึกอบรมและจัดตั้งเป็นสถาบันการจัดการเงินทุนชุมชน ปี 2555 และดำเนินงานมาจนถึงปัจจุบัน ระยะที่ 3 ได้รับการสนับสนุนงบประมาณจัดตั้งศูนย์กองทุนชุมชน ปี 2560 กิจกรรมที่ดำเนินงานดังนี้ 1. ฝึกอบรมการจัดตั้งการดำเนินงาน 2. ศึกษาดูงานที่สถาบันการเงินบ้านหนองยอ ตำบลจิกดู 3. ได้รับเงินทุนสนับสนุนครั้งแรกจำนวน 20,000 บาท สำหรับปรับปรุงสำนักงาน 4. ได้รับการสนับสนุนในการจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์จำนวนเงิน 10,000 บาท สถานที่ดำเนินงานที่ทำการชั่วคราว อาคารศาลาประชาคม บ้านคุ้มเหล็กหมู่ที่ 2 บางส่วน มีคณะกรรมการดำเนินงานจำนวนทั้งหมด 9 คน สมาชิกศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านคุ้มเหล็กหมู่ที่ 2 ตำบลพลเมืองน้อย ข้อมูลณวันที่ 31 มีนาคม 2568 ดังนี้ 1. กลุ่มออมทรัพย์เพื่อการผลิต 2. โครงการแก้ไขปัญหาความยากจน 3. กองทุนหมู่บ้านและชุมชน เวลาเปิดปิดที่ทำการ การเปิดดำเนินงาน ทุกวันพุธของสัปดาห์ ยกเว้นกรณีที่มีเหตุฉุกเฉินหรือมีเรื่องความจำเป็นเร่งด่วน ประธานอาจแจ้งให้เลขานุการหรือเหรัญญิกทำการเปิดเฉพาะเป็นกรณีไป ศูนย์จัดการกองทุนชุมชนพัฒนาสู่การเป็นต้นแบบ ด้านการบริหารจัดการหนี้ บ้านขุมเหล็ก มีการบริหารจัดการศูนย์ที่ก่อให้เกิดความสำเร็จอย่างมีประสิทธิภาพดังนี้ 1. สำรวจจัดทำฐานข้อมูลกลุ่ม ข้อมูลลูกหนี้ 2. มีการวิเคราะห์ลูกหนี้ 3. มีการประชุมเจรจา ปรึกษาหารือ เพื่อหาแนวทางการบริหารจัดการหนี้ของลูกหนี้ และคณะกรรมการเป็นตัวกลางในการเจรจาระหว่างลูกหนี้กับเจ้าหนี้ 4. ดำเนินการเจรจาเสร็จเข้ากระบวนการปรับโครงสร้างหนี้ ลดและปรับปรุงหนี้ของตนเอง ให้เหลือ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา ตามโครงการบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา 5. จัดอบรมศึกษาดูงาน 6. ติดตาม ส่งเสริม สนับสนุน ให้กำลังใจ รับทราบปัญหาและอุปสรรค 7. ประชาสัมพันธ์ผลการดำเนินงานของกองทุน ผลการดำเนินงานศูนย์จัดการกองทุนชุมชนบ้านขุมเหล็ก พัฒนาสู่การเป็นต้นแบบด้านการบริหารจัดการหนี้ มีสมาชิกทั้งสิ้น 474 คน เงินทุนทั้งสิ้น 4,280,144 บาท สมาชิกที่สมัครใจและเข้าร่วมบริหารจัดการหนี้ 1 ครัวเรือน 1 สัญญา ได้ทั้งหมด 30 ราย 30 สัญญา เป็นเงินทั้งสิ้น 1,200,000 บาท สมาชิกที่เป็นตัวอย่างได้แก่ นายลิขิตพรหมชัย นายสถิตทองพอก